ในขอบเขต ที่เราร่างไว้ วิธีคือเขียน เปียกบนแห้งนั่นเอง นะครับ ให้ไปดีช้าๆนะครับ บรรจง สีน้ำสอนว่าคอยฉันนิดนึง ดูจังหวะ นะแต่อย่าเผลอไปสิ่งอื่นมองดูฉันพิจารณาฉัน และรอดูจังหวะ ในขณะที่คอย นะครับเอาภูกันกลมภูกันรูเบน ภูกันกลมจุ่มไปที่ sap green ครับสี sap green นิดเดียว นะครับ ผสมน้ำนิดนึง เราใช้ไม่เยอะนะครับพอให้ติดที่ปลายภูกัน
ทีนี้อันที่
สุดท้าย ก่อนสุดท้าย sap green สีของ ก่อนสุดท้ายครับสุดท้ายคือเอมโบรอนนะครับ
ก่อนสุดท้าย
เห็นตรงสันไหม ตรงสันนะครับกับตรงหัวจุกมันจะมีเขียวๆอยู่ก็ใส่ไปขณะนี้เขาจะฟู่ไปหากัน นะครับสีก็วิ่งซอบๆไป แอบดูนิดนึงก็ได้ว่ามันมีสีเขียวๆไปแปะอยู่ตรงไหนหรือเปล่าก็ ตรงนั้นแกะไปนิดนึงนะครับ นะฮะ
ทีเดียวเลย
ครับทีเดียวคอยดูปฏิกิริยามองดูที่กล้วยเราด้วย นะครับ รอครับรอให้สีเขาแห้งเกือบหมาดนะครับ พู่กันมัดลวด เอาพู่กันมัดลวดจุ่มไปที่สี Burnt China นับจากท้ายสุดมา1 2 3 4 5 ติดกับ Yellow Ochre สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล Burnt China นั่นแหละครับ แตะนิดเดียวที่ปลายพู่กันแล้วผสมไปกับที่ ผิวของ นะครับ ที่เราผสมไว้อยู่แล้วคือเหลืองก็มีเหลือง lemon yellow นะครับ แล้วก็นั่นหน้าที่ผสมไว้กับตรงจานนี้เลย ที่เราผสมไว้แล้วนั่นแหละครับ แตะผสมไป Burnt China สีที่ห้านั่นแหละครับ นะฮะ
ตรงที่ช้ำๆนะคะ
ครับลงไปในส่วนที่
เป็นเงา
นะฮะเป็นเงาลงน้ำหนักไป ระบายเกินมาเลย เพราะว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของเงา นะครับ แล้วก็กำหนดขอบเขตของเงาไว้นิดนึง
เราข้างล่างเส้นเขียวอะพี่หมา
ให้ปลายพู่กันเนี่ยนะครับ ไปโดนสีเขียวที่ปลายนิดนึงครับ นะฮะมันก็จะ smooth เข้าหากัน นะครับ
มันจบทำยังไงครับคุณ
เดี๋ยวเลยครับ ไปช้าๆไปช้าๆไปตาม step ที่แหละ สอนละเอียดมาก ยังคิดว่า
ละเอียดกว่านี้เลย
<laughs> จะมีแรง ทำเรื่องต่อไปหรือเปล่า เอานะครับ คือพอมันเริ่มหมาดๆ ใส่ Prussian Blue ลงไปในสีที่ผสมไปแล้วเมื่อกี้นี้ ให้มันเข้มขึ้นอีก Prussian Blue แม่สีน้ำเงินครับ แม่สีน้ำเงิน จากแดง crimson 1 2 3 4 5 อันที่ 5 เหมือนกันนะครับ นี่แหละครับ จากแดง crimson นะครับ ผสมไปในงานแหละครับผสมในนั้น ตีให้เข้ากันไม่เป็นไรครับ
รุนแรงไปหน่อยไหมคะ
นะก็นี่เราก็กลับ ไปเอา Burnt China อะไรกันใส่นะครับ ลงส่วนที่เป็นเงา
ลงไปที่เงาเดิม
นะที่เงาไม่ลงที่กล้วยนะลงที่เงา
ข้างล่างด้วย
หลังล่างกล้วยนะครับ ใช้ได้ครับไม่เหมือนใช้ได้
อ่อนไป
ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีขั้นตอนไปเรื่อยๆไปพร้อมๆกัน คราวนี้เอา burnt china เมื่อกี้นะครับที่เรารู้จักแล้ว ผสม นอกจานนิดนึง burnt china คืออันที่5มาจากเขียว แล้วก็ Prussian blue นะครับช่องที่5มาจากแดง นะครับก็จะได้สีน้ำตาลออกเข้มๆ คัด เงาใต้นี้อีกทีนึง
Burnt sienna กับ
Burnt china กับ Prussian blue สีแม่สีครับ
Prussian blue สีขาวค่ะ ดูแม่สี
ที่ปลายพู่กันของเรานะครับที่เราลงไปแล้ว ปรากฏว่ามันยังพอมี เนื้อสีอยู่นะครับ แตะไปปุ๊บมองดูที่กล้วยเราสิ นะครับ เอ๊ะมันมีรอยช้ำๆก็ใส่เป็นผิวเขานิดๆหน่อยๆ นะฮะนี่เรื่องของกระบวนการตกแต่งนะครับ นิดๆหน่อยๆลงไป ตรงหัวจุกนะครับ นะฮะตรงไหนมีรอยใส่แต่ไม่ต้องไปใส่เยอะใส่ให้รู้สึกว่าผิวของกล้วยเป็นแบบนี้กล้วยจริงๆไม่ใช่กล้วยพลาสติกนะครับ ใจเย็นๆรอให้แห้งนะครับรอให้แห้ง แป๊บหนึ่ง จะเห็นว่ามันมีส่วนที่แห้งแล้วคือด้านบนของกล้วย นะครับ ตอนนี้ก็พู่กัน รูเบนอันเล็กๆที่เราใช้ นะครับ ค่อยๆนะครับผสมสีที่มันเข้มขึ้นสีน้ำตาลอะไรก็ได้นะครับมองดูที่ถาด burnt china burnt umber ก็ได้นะครับลงไปผสมให้ได้สีน้ำตาลไม่ต้องเข้มมาก นะครับ จับดูร่องรอยต่างๆของครูกล้วยเขา นิดๆหน่อยๆสีมันจะจางๆลงไปนะ ไม่ต้องให้มันใส่มันเลอะเทอะเปิดไปทั้งใบนะครับ ไม่ต้องเอาความจริงลงไปมากให้แค่ให้มันเกิดลักษณะเฉพาะตัว ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า individual นะครับให้เกิดลักษณะเฉพาะตัวขึ้น ต่อมา เอา burnt china โทนสีน้ำตาลนี่แหละครับจุ่มจากสีเลย จุ่มจากหลอดสีเลย วางที่จานนะครับไม่ต้องผสมน้ำแล้วก็หาสีน้ำเงินคือ Prussian blue เนี่ยนะครับ ผสมลงไปมันก็จะได้สีเข้มๆเหมือนลักษณะจะตัดเส้นนั่นเอง นะครับแต่ยังคงไว้ซึ่งความเป็นสีน้ำอยู่ นะครับก็มาหาดูที่หัวจุกเขามีรอยใช่ไหมขอบที่ถูกมีดตัด ก็รอยจากธรรมชาติเขา เห็นไหมครับเก็บรายละเอียด นิดๆหน่อยๆนะอย่าให้มันเยอะไป แล้วตรงนี้นี่เอง เอามาคัด ตรงพื้นของเงาสุด เนี่ยฮะ มันจะได้ส่วนที่มันคมมากๆ ครับ
ตรงเส้นตัดสีอะไรนะคะคุณใหญ่
สีน้ำตาลผสม Prussian blue จุ่มจากหลอดเลยครับจากช่องมัน ให้เนื้อสีที่ค่อนข้างเข้มข้นเราต้องการคัดเงาแล้วก็ทำให้ตัวของครูกล้วยเขาเด่นลอยขึ้นมานะครับ เห็นอย่างนี้มันจะฉ่ำแล้วมันดูเข้มแต่พอมันแห้งมันจะจางไปด้วยตัวมันเอง นะครับ
ผู้ใหญ่ค่ะถ้ามันเปียกอยู่ต้องรอให้มันแห้งไหมคะ
นิดนึงครับไม่เป็นไรสีน้ำเนี่ยเขาจะซอฟเขาจะวิ่งหากันนะครับไม่ต้องซีเรียส
บางทีก็
รอจังหวะให้รู้สึกมันเกือบมาเกือบจะแห้งแล้วนะครับอันนี้ทฤษฎีนี้เราต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ
รอนิด
ฝึกไปเรื่อยๆ นะครับนิดเดียวเองนะครับของกล้วยๆอย่าซีเรียส อย่าเกรงคุณครูรู้หลายคนแอบเกรง นะถ้าเกรงแสดงว่ามันต้องทำอีกแลกกล้วยกับเพื่อนข้างๆครับ
นี่เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วปล่อยมันครับปล่อยมันเดี๋ยวชิ้นที่สองต้องดีกว่า อันนี้เป็นกล้วยของคุณพี่หนิงนะครับ นี่กล้วยใบแรกของพี่หวานนะครับ อันนี้คือกล้วยใบแรก ของพี่ปอมนะครับกำลังเขียนใบที่สองอยู่ ชิ้นนี้ของพี่ไก่นะครับ กำลังทำชิ้นที่สองอยู่ นักเรียนทำได้ดีนะครับ อันนี้ก็กล้วยของพี่นานะครับ อันนี้กล้วยของพี่สุพีนะครับ โอ้ทำได้ดีครับนี่ของพี่บัวครับ อันนี้ของพี่เนตรนะครับกำลังขึ้นที่สองแล้วครับชิ้นที่สอง โดยมีตัวอย่างที่ตั้งไว้ให้นักเรียนได้เห็น มีเด็กๆกับคุณครูนกคอยเชียร์ นักเรียนรุ่นโตอยู่ครับรุ่นจิ๋วก็ทำงานของเขา อย่างมีความสุขของเขาไปเรื่อยๆในบรรยากาศที่เย็นๆที่สวนแบบนี้นะครับ มีแปลงกุหลาบอยู่ด้านหลัง บรรยากาศเรียนสีน้ำดีที่สุด